สิบ สิ่งควรรู้ในการเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันไวรัส bluzone วิถีชีวิตที่ยั่งยืน หนึ่ง เราควรคิดว่าเราได้ติดเชื้อไวรัสแล้ว และคนรอบตัวเราก็ติดเชื้อไวรัสเช่นกัน เพื่อจะได้ป้องกันตัวเองและคนรอบข้างมากยิ่งขึ้น ควรล้างมือ ถูสบู่ ยี่สิบ วินาทีขึ้นไป และเมื่อฉีดแอลกอฮอล์ต้องรอแอลกอฮอล์แห้งก่อน เชื้อโรคถึงจะตาย จึงสามารถเอามาจับส่วนต่างๆของร่างกายได้ สอง ควรทำจิตใจให้ผ่องใส อย่าทำงานเครียดเกินไป เพราะความเครียดจะทำให้ภูมิคุ้มกันตก เครียด สี่ นาที ภูมิคุ้มกันตก สี่ถึงหก ชั่วโมง ถ้าจะดูหนัง หลีกเลี่ยงหนังเศร้าที่ทำให้จิตใจไม่ผ่องใส แนะนำให้ดูหนังตลก หัวเราะ เฮฮา ผ่อนคลาย ซึ่งช่วยกระตุ้นภูมิเราได้ อีกตัวช่วยที่สามารถช่วยลดความเครียดได้ดี คือทานเพรกนิโนโลน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมน ประมาณ ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน สาม ควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอ อย่านอนดึก ไม่ควรเกิน ห้า ทุ่ม ต้องนอนอย่างน้อย เจ็ด ชั่วโมงขึ้นไป สี่ ควรรับแดดเพื่อเพิ่มวิตามินดี ประมาณวันละ สิบ นาที แนะนำให้ใช้ส่วนหลังรับแดด หากไม่สะดวกสามารถทานวิตามินดีเสริมได้ เพราะคนที่มีวิตามินดีสูง มีภูมิคุ้มกันสูงกว่าคนที่มีวิตามินดีต่ำ ห้า ควรออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หรือวันละ สามสิบ นาที ห้า วันต่อสัปดาห์ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน หก หากต้องการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ลองพิจารณาการทานวิตามินต่างๆ ได้แก่ วิตามิน ดี สาม ทาน ห้าพัน ไอ ยู ต่อวัน คนที่ไม่เคยทานมาก่อน ควรทาน หนึ่งหมื่น ไอ ยู หรือ สอง เม็ด ติดต่อกัน หนึ่ง เดือน แล้วค่อยลดลงเหลือวันละ ห้าพัน ไอ ยู ผลตรวจวิตามินดีคือต้องเกิน ห้าสิบถึงหกสิบ ขึ้นไปจึงจะดี แต่ถ้าผลออกมาต่ำกว่า ยี่สิบ ควรฉีดวิตามินดีเลย สามารถบูสต์ได้ภายใน ห้า วัน วิตามินซี ทานในฟอร์ม Sustain Release ทาน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ช่วงเช้าและเที่ยง ไม่ควรทานช่วงเย็น เพราะเสี่ยงในการเกิดนิ่วทางเดินปัสสาวะ ซิงค์ ทานในฟอร์ม คีเลตซิงค์ อย่างน้อย สิบห้า มิลลิกรัมขึ้นไป หรือทานมัลติมิเนอรัล เพราะมีส่วนทำให้ร่างกายเป็นด่างเช่นกัน Fish Oil ช่วยลดการอักเสบของร่างกาย ลดการอักเสบของปอด เจ็ด ควรลดอาหารกรด เพิ่มอาหารด่าง เพราะถ้าร่างกายเป็นด่างจะป้องกันไวรัสได้ดี แปด ควรทำ ไอ เอฟ เป็นการกำหนดช่วงเวลาการกิน ทานน้อยจะยิ่งมีภูมิที่แข็งแรง ทานน้อยแต่สารอาหารต้องครบถ้วน คนอ้วนมีความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสและป่วยหนักสูง ซึ่งการทำ ไอ เอฟ สามารถช่วยลดความอ้วนได้ เก้า หลีกเลี่ยงทานยาพาราเซตามอล หรือยาลดไข้ เพราะไข้เป็นตัวกระตุ้นทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดี แต่ยาพาราช่วยได้ในแง่ของการลดอาการปวดเมื่อยร่างกาย ควรทานเฉพาะเท่าที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น สิบ ไม่ควรทานยาคุมกำเนิดในช่วงเวลาที่จะไปฉีดวัคซีน เพราะการทานยาคุมจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดได้ นอกจากการรักษาสุขอนามัยที่กล่าวมาแล้วข้างต้น การระวังในการไอ จาม และรักษาระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตรจากผู้อื่น การทานอาหารเสริมภูมิคุ้มกันอย่างถูกต้อง และดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ ก็จะทำให้เราห่างไกลและปลอดภัยจากไวรัสได้ค่ะ